ได้ครับ เพื่อนๆ โอ้ สุดยอดครับ
I'm just calling to say I
ไม่ได้ ตรงนี้ดีกว่า เพื่อความปลอดภัย
หากเพื่อนๆรับชมแล้ว ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป
รอลุ้นกันครับเพื่อนๆ
Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it.
But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them.
อีกแล้วครับ
So can we just slow down? The only thing
แน่นปาก สวายครับตัวนี้
is
เกือบ2 โล
next to you. We need to slow
สวยครับสวยครับตัวนี้
down.
ไปแล้วอยู่แล้วตัวนี้ครับผม
Embrace the love we found. For you and I were safe and sound.
ยี่สกครับ โอ้หนามครับหนามครับกิ่งไม้ครับ เรียบร้อยครับ สวยงามครับตัวนี้
นะครับ
ดีครับดีครับปลาจะช้ำครับ
We were on the run,
ยี่สกครับ
ยี่สกครับตัวนี้ครับไซส์สวยๆครับ
ไซส์ประมาณเกือบ2 โลครับ ไซส์สวยเลย
In front of
ตกเป็นทุ่นตกสวายนะครับ
So can we just slow
ครับ สียังย่อไปแล้วปีกยาวประมาณศอกนึงครับ ไซส์สวยครับ
นี่ก็ไซเวฟแหวน
เดี๋ยวรับชมตัวต่อไปครับ
Is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound.
ได้แล้วครับเพื่อนๆ
Can we just slow down?
เพียนมาอีกแล้วครับ
Waste another day. Eyes on my display. You say we need a change.
ระวังหลุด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 เข้ามาข้างในกันดิ
สองครับ
ตัวที่สองครับเพื่อนๆเดี๋ยวครับไซส์สวยจริงๆครับ ยกขึ้นมาดูครับสองตัวครับ นี่สองตัวนะครับสองตัวครับสองตัว